สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันสิ้นปีนะคะ วันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 หรือปี 2020 พี่น้องที่รักคะเราผ่านพ้นปีนี้มาด้วย สันติสุขและความสำเร็จในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ปีนี้เป็นปีที่ทั่วโลกบอกว่าเป็นปีแห่งความวิกฤต ปีนี้เป็นปีที่ทั่วโลกมีโรคระบาด ปีนี้เป็นปีที่ทั่วโลกบอกว่าเศรษฐกิจพังทลาย แต่ปีนี้เป็นปีที่พี่น้องทุกคนนะคะ หรือพี่น้องที่กำลังแสวงหาองค์พระเยซูคริสต์เจ้า หรือความรอดขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นผู้ที่มีความรัก เป็นผู้ที่มีความหวังใจ และเป็นผู้ที่มีชัยชนะเหนือชัยชนะ พี่น้องที่รักคะพระวจนะที่จะมาถึงเราในวันนี้เป็นพระธรรมยอห์นค่ะ อาจารย์ยอห์นเป็นอาจารย์ที่ซาบซึ้งและรู้จักถึงความรักของพระเจ้าผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในบทที่ 5 อาจารย์ยอห์นบอกกับเราในข้อที่ 47 ซึ่งเป็นข้อเดียวและมีความสำคัญมากๆ บอกกับเราดังนี้ซึ่งเป็นภาษาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่วางใจในเราก็จะมีชีวิตนิรันดร์ ผู้ที่วางใจในเราก็จะมีชีวิตนิรันดร์เป็นคำขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่บอกกับเราไว้นะคะ พี่น้องที่รักคะ การวางใจก็คือการที่เราเอาใจของเราไปวางไว้ ในที่ใดที่หนึ่งนะคะ ใจของเราเนี่ยมันต้องการที่อยู่เหมือนกันนะคะ เมื่อใจของเราวางไว้บนที่ที่สงบสุขเป็นที่ที่มั่นคง เป็นที่ที่เราไว้วางใจได้ ใจของเราก็จะนิ่ง ใจของเราก็จะมีสันติสุขถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าใจของเราไม่มีที่วาง ไม่มีที่พึ่งนะคะ ใจของเราก็จะ ขาดความหวังนะคะ มีความวิตกกังวล และมีความกลัวนะคะ ซึ่งมันจะเป็นสองฝักสองฝ่ายเลย พี่น้องที่รักคะพระองค์บอกกับเราไว้ว่า เราบอกความจริง ซึ่งเป็นความจริงของโลก เป็นความจริงของพระเจ้า เป็นความจริงของชีวิตมนุษย์เลยนะคะ ผู้ที่วางใจในเราก็จะมีชีวิตนิรันดร์ พระองค์บอกกับเราไว้ว่าให้ใจของเราวางไว้กับพระองค์เถิด ให้เรามีความมั่นใจและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าที่รู้ในเรื่องของมนุษย์ทุกอย่าง พระเจ้าที่รู้ว่ามนุษย์เป็นคนบาป พระเจ้าที่รู้ว่ามนุษย์ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และพระองค์ได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เจ้า มาตายเพื่อกับเรา มาตายเพื่อกับโลก เพื่อเราทุกคนที่วางใจในพระบุตรหรือในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้น จะได้มีชีวิตนิรันดร์ คำหมายของความชีวิตนิรันดร์นั่นก็คือชีวิตที่เต็มไปด้วยชีวิตของพระเจ้า เป็นไปด้วยชีวิตที่ไม่ตาย เป็นชีวิตที่มีความหวัง เป็นชีวิตที่ดั่งแสงพระอาทิตย์ที่ฉายอยู่ตลอดเวลา แล้วเป็นชีวิตที่เรามีการทรงนำของพระเจ้า พี่น้องที่รักคะมนุษย์เรามีจิตวิญญาณนะคะ เมื่อชีวิตของเราจบสิ้นบนโลกใบนี้แล้วเนี่ย จิตวิญญาณของพระเจ้าก็จะนำเรานะคะ ซึ่งเป็นพระวิญญาณ ของพระเจ้าและพระวิญญาณของเราไปด้วยกันและอยู่กับพระองค์ซึ่งจะเป็นชีวิตนิรันดร์จริงๆนะคะซึ่งบนสวงสวรรค์เนี่ยก็จะเป็นที่ที่เราจะได้สรรเสริญนมัสการพระเจ้ามีความสุขมากแต่ไม่จำเป็นต้องรอถึงวันนั้นนะคะเพราะพระองค์บอกกับเราว่าวันนี้ที่เราได้วางใจในพระเจ้าแล้ววันนี้ที่เราได้ให้มอบชีวิตจิตใจของเราไว้กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์จะดูแลรักษาเราพระองค์จะดูแลจิตใจเราและพระองค์จะให้เราก้าวสู่นะคะปีใหม่ได้อย่างมั่นใจได้อย่างชีวิตนิรันดร์นะคะพี่น้องที่รักคะอยากจะให้กำลังใจทุกคนเลยนะคะไม่ว่าท่านในวันนี้นะคะท่านจะเชื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วหรือยังหรือท่านมีเพื่อนที่ยังไม่ได้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอช่วยส่งความรักคลิปนี้ก็จะแบ่งปันให้กับเขาและเราอยากจะให้ทุกคนที่วางใจในพระองค์นั้นมีชีวิตนิรันดร์ขอให้พระเจ้าได้อวยพระพรทุกท่านนะคะเราจะผ่านปีนี้ไปด้วยกันและก้าวสู่ปีใหม่นะคะด้วยชีวิตของพระเจ้าที่มีชัยชนะเสมอพระเจ้าเพิ่มพูนเรานะคะสวัสดีค่ะ